สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Xshot Cardgame นะคะ intro มา ค่ะก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Vanguard Gear นะคะ กล่อง วี จี ที ซี ดี ยี่สิบสอง ก็มันก็จะมีคนถามมาว่าทำไมรีวิวแวนล่ะ คือว่า เราเพิ่งกลับมาเล่น Vanguard อะค่ะ แบบเพิ่งกลับมาเล่นเลยนะ เพิ่งกลับมาเล่นแบบสดๆ ก็คือเหมือนแบบว่าคนไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่ามางงๆหน่อยบาง skill ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจหน่อย อันนี้เพิ่งกลับมาเล่นจริง เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นาน แล้วก็เพิ่งกลับมาดูการ์ตูนนะคะ แล้วเราก็ชุดต่อไปเนี่ยเราจะรีวิว buddy ของกล่องดำนะคะ แล้วก็ของ Ancient นะ ตอนนี้เราซื้อมาแล้วนี่เลย นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวรีวิวให้ทุกคนนะคะ ก็จะลงแต่ละวันเนาะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่ามีเรียนออนไลน์บ้างแต่ว่าเราแบบไม่ค่อยเรียนหรอก โอเคค่ะ งั้นเรามา ดูรายละเอียดกล่องกันเลย deck พร้อมเล่นหนึ่งกล่องเริ่มเล่นได้เลย แถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่องนะคะ อันนี้เป็น เกียร์โคนิโคเป็น deck เทพมังกรข้ามเวลา อ่า มีการ์ดห้าสิบแปดใบหนึ่งกล่องบรรจุนะคะ แล้วก็มี clan เกียร์ห้าสิบสองใบ แล้วอันนี้มันจะเป็นคลิปวิธีการเล่นเนาะ แล้วก็จะเป็นช่องทางการรับชม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย มานะคะ นี่ เปิดมาปุ๊บก็โคโนเจ็ตดราก้อนจี ฟับ นะคะ เรามาดูกันใบแรก โคโนเจ็ตดราก้อนจีใน turn คุณตามจำนวน G Zone ของคุณนะคะหงายหน้าอยู่ทุกสองใบ unit นี้ บวก power บวกอีกห้าพัน แล้วก็ rear guard เผ่า อา มังนักษัตรกาลเวลานะคะ ทั้งหมดทุกทุกของคุณเนี่ยได้รับ power บวกอีกพันหนึ่งแล้วก็ Time Time Leap นะคะ มี auto vanguard ใน turn คุณเมื่อคุณทำการ stride นะคะ G Unit เผ่าเกียร์ เกียร์ดากอนนะคะ หรือนักษัตรกาลเวลา เลือกการ์ดบนมือไม่คุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ Time Leap Unit นั้น อ่า อันนี้ อัน อันนี้เป็นฟอยล์หน้ากล่องนะ อ่า ฟอยล์หน้ากล่องหนึ่งใบ ก็จะไปเป็นเกียร์สี่นะคะ เมทาพันซ่าสปลิตเพกาซัส อ่า ใบนี้ Stride Step เลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่าที่ผลรวม เกรดสามหรือสูงกว่าจากบนมือคุณนะคะ stride การ์ดนี้ลงช่อง vanguard ของคุณจากสภาพคว่ำแล้วก็ G Zone ใน turn คุณนะคะ ถ้าการ์ดนี้หงายหน้าอยู่ unit เผ่านักกษัตริย์กาลเวลาที่อยู่แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้บวก power อีกพันหนึ่งแล้วก็ one turn นะคะ ก็คือ counter blast เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone ของคุณหนึ่งใบ ถ้าคุณมี heart เผ่านักษัตรกาลเวลานะคะ เลือก rear guard หนึ่งขึ้นไปของคุณหนึ่งใบนำ unit นั้นกลับเข้ากอง ค้นหาการ์ดที่มีเกรดน้อยกว่าการ์ดใบนั้นหนึ่งเกรดนะคะ จากกองการ์ดของคุณไม่เกินสองใบ call ลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกันและสลับกองการ์ด อ่ะ อันนี้ให้มาสองใบ เมทาพันซา หวังหลง Stride Step เลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบผลรวมเกรดสามนะคะ หรือสูงกว่าจากบนมือคุณ stride การ์ดนี้ลงช่อง vanguard ของคุณในสภาพคว่ำ ความอ๋อจากสภาพคว่ำการ์ดเออ แล้วก็ counter blast เมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตี vanguard นะคะ เราสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดเกรดหนึ่งขึ้นไป ที่หงายหน้าอยู่บนใบใบ zone ของคุณเนี่ยหนึ่งใบนำ การ์ดใบนั้นขึ้นมือหรือ call ลงช่อง rear guard นะคะ อันนี้ให้มาสองใบโคโนเจ็ตดากอนจีอ่า อันนี้ที่เราอ่านไปแล้วนะคะ ตั้งแต่แรกๆ อ้าวอ๋อ อันนี้ให้มาสองใบ อ่าสองใบ โคโนแฟงไทเกอร์จี อ่า จี บี หนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็ออก soul หนึ่งใบ เลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบนะครับ bind unit นั้นในสภาพในสภาพหงาย เมื่อจบการต่อสู้ unit ที่โจมตี vanguard นะคะ สามารถจ่าย cost เลือก unit ของคู่แข่งที่อยู่แถวแนว ตั้งเดียวกันกับ unit นี้หนึ่งใบนะคะ คู่แข่งนำ unit นั้นเข้าไปไว้ใต้กองการ์ดของตัวเอง อ่ะ อันนี้ให้มาสองใบ พันซารีเพลนิสโคอัน อ่า จี บี หนึ่งเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ด ถ้า คุณมี vanguard เผ่านักษัตรกาลเวลาอยู่จนจบ turn unit นี้บวก power อีก สามพัน จากนั้นถ้าคุณไม่มีการ์ดหงายอยู่บน damage zone นะก็คือ เคาเคาน์เตอร์ก็คือหงายหน้าเคาน์เตอร์นั่นเองหงายหน้าไอ ไอ้นั่นอะเออ อ่ะ อันนี้ สี่ใบโคโนสปินเซอร์แพนอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร นะคะสองใบโคโนคอมังกี้ จี บี หนึ่ง อันนี้ counter blast เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าบน vanguard ถ้าบนช่อง vanguard ของคุณมีการ์ดเผ่านักษัตรกาลเวลาจ่ายค่า cost unit นี้บวก power อีก ห้าพัน นะคะ อันนี้สองใบ ส่วนใหญ่ให้อย่างละสอง โคโนบีทบัฟฟาโลอันนี้ rear guard นะคะ ถ้าถ้าบนช่อง vanguard ของคุณมีการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าเผ่านักษัตรกาลเวลา unit นี้บวก power อีก สองพัน อันนี้ให้สี่ใบ พันซาดีวายไทเกอร์อันนี้ counter blast เลือก rest rear guard เผ่านักษัตรกาลเวลาใบอื่นของคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard สามารถจ่าย cost bind การ์ดนะคะหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณในสภาพหงาย ถ้าการ์ดนั้นเป็นเผ่านักษัตรกาลเวลาเนี่ยจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ unit นี้ ได้รับ power อีก สองพัน นะคะ อันนี้สองใบ ต่อไปเกรดหนึ่งโคโนแดดแพ็คแพ็คคาร์ดี้เออ อันนี้ อันนี้ให้สี่ใบนะคะ ไม่มีอะไร โคโนเอเอทอสแจ็คเคิลอันนี้ จี บี หนึ่งนะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าบนช่อง vanguard ของคุณมีการ์ดเผ่านักษัตรกาลเวลาจนจบการต่อสู้ unit นี้บวก power อีก สี่พัน นะคะ อันนี้ให้มาสี่ใบ Steam Sniper Lisma นะคะ อันนี้ก็ออก soul หนึ่งใบ แล้วทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost Vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย Time Leap unit นี้เลยนะ แล้วก็ จี บี หนึ่ง นะคะ อันนี้ Counter Blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จาก Bind Zone สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ อันนี้ สี่ใบ โคโนชาร์จยูนิคอร์น เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard เลือก unit เผ่านักษัตรกาลเวลาใบอื่นของคุณหนึ่งใบจนจบ turn unit นี้ได้รับ power บวกอีกสามพันนะคะ อันนี้สี่ใบ ที่ขาตั้งกล้องตก Replay Circuit Dragon นะคะ ก็คือ เลือกการ์ดทิ้งบนมือคุณหนึ่งใบเนี่ยแหละ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่องป้องกัน สามารถจ่ายค่า cost นะคะ ถ้าจ่ายเลือก unit ของคุณที่กำลัง โจมตีอยู่จนจบการต่อสู้ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตนะคะ ก็คือโจมตี ไม่ฮิตนั่นเองนะคะสองใบ แล้วก็นี่เลยโคโนดันจี แล้วก็อันนี้เป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ก็ skill ของผู้เริ่มต้น แล้วก็มี จี บี หนึ่ง จะทำงานเมื่อบนช่อง Vanguard หรือ G Zone ของคุณมี G Unit หงายหน้าอยู่หนึ่งใบหรือมากกว่านำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณเมื่อ unit อื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากที่อื่นนอกเหนือจากบนมือนะคะ เราสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายค้นหา เผ่ามังกร เอ้ย นักษัตรกาลเวลาที่มีเกรดเดียวกับ unit นั้นไม่เกินหนึ่งใบนะคะ จากกองการ์ดของคุณ call call ลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดอ่ะ อันนี้ก็เป็น trigger trigger ให้มาสี่ใบ draw ให้มาสองใบ stand ให้มา สี่ใบนะคะ แล้วก็ heal ให้มา สี่ใบ อ้าว draw ทำไม draw มีตรงนี้ อ่ะ อ๋อ อันนี้ draw มี draw อีกสองใบนะคะ โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิว อ่า Vanguard นะคะ ของกล่อง ห้าสิบเก้า ของ ภาค G-Next ไหม อันเนี้ยจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าพูดผิดหรือยังไงเนี่ยก็ขออภัยมากเลยนะคะ คือว่าเพิ่งกลับมาเล่นแวนจริงๆ เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานเลยไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ